ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก้อยค่ะ KoiOnusa ค่ะ ช่วงนี้ก็เข้าใกล้เทศกาลที่ก้อยชอบที่สุดในรอบปีเลยนะคะ นั่นก็คือช่วงเทศกาลคริสต์มาสนั่นเอง คือมันเป็นช่วงเวลาที่แบบ feel good ดีเนาะ เป็นช่วงเวลาที่อบอุ่น นี่เราแบบแอบทำต้นคริสต์มาสไว้ด้านหลังทุกคนเห็นปะต้นเล็กๆ น่ารักดี แล้ววันนี้ก็เป็นวันเสาร์ เป็นวันหยุดนะคะ เราก็เลยอยากจะออกไปหาคาเฟ่น่ารักน่ารักถ่ายรูปเอา feel เหมือนแบบอยู่ต่างประเทศสักหน่อย แต่ก็คือตอนนี้ยังแต่งหน้าไม่เสร็จเลยโอเค เราแต่งหน้าเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ พร้อมสำหรับการออกไปถ่ายรูปสวยๆแล้ว แต่ว่าให้ดูชุดที่วันนี้เราใส่ก่อนนะ คือมันเป็นชุดเดรสสีเหลืองเป็นเดรสแบบจัมสูทที่น่ารักมาก สีเหลืองแบบนี้เรารู้สึกว่ามันทำให้เวลาที่เราถ่ายรูปออกมา รูปมันดูสดใสน่ารัก ซึ่งตัวนี้เนี่ยก้อยได้มาจากเว็บ espica.com ที่เราเคยพาทุกคนเนี่ยไปทัวร์ช้อปปิ้งที่เว็บของเขามาเมื่อคลิปครั้งก่อนนะคะ แล้วก็นี่เราได้ surprise gift มาจาก espica ด้วยหลังจากที่เราช้อปปิ้งไปนะคะ ซึ่งเป็นแมสที่น่ารักมากๆ เป็นลายแบบน่ารักสุดๆเลยนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย PM 2.5 มันกลับมาแล้วค่ะทุกคนก็คือดีมากๆเลย แล้วก็ได้ตัวนี้มาใช้ทันทีเลยนะคะ ไม่ต้องไปหาซื้อ ถ้าอยากมี feel แบบตื่นเช้ามา มีของขวัญมาส่งถึงหน้าบ้านนะคะ เราก็แนะนำให้เข้าไปช้อปปิ้งที่ espica.com เลย เพราะนอกจากเราจะได้เสื้อผ้าที่เราซื้อมาแล้วนะคะ เขาก็จะส่ง surprise gift น่ารักน่ารักแบบนี้มาให้ถึงหน้าบ้านด้วย ซึ่ง surprise gift ตัวนี้เนี่ยเขาให้ทุกออเดอร์แบบไม่มีขั้นต่ำเลยนะคะ เขาแจกถึง 31 ธันวาคมนี้นะ แต่ถ้าเกิดว่าช้อปปิ้งยอดขั้นต่ำถึง 690 อ่ะเขาก็จะจัดส่งฟรีทุกออเดอร์ด้วย แต่เอาดีๆนะ คือยังไงเราก็ช็อปเกินอยู่แล้วป่ะ เพราะว่าของเขาน่าซื้อเยอะมาก เมื่อวานนี้เราก็แอบเข้าไปส่องในเว็บเขาเพิ่มเติมนะคะ แล้วเราก็แบบโดนมาอีกแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าเราแพ้คำว่าโปรโมชั่น เปิดเข้าเว็บไปแล้วเห็นโปรเต็มไปหมดเลย แล้วรู้สึกว่าแบบของมันต้องช็อปอะเนี่ยดูดิแบรนด์ ESP อะคือเขาลดราคากางเกงหรือกระโปรงทั้งของผู้หญิงทั้งของผู้ชายเลยนะคะ คือเขาขายราคาเดียว 499 บาท ไม่ให้ช็อปได้ไงอะโปรนั้นว่าถูกแล้วใช่ไหมคะ แต่พอเลื่อนลงมาเจอโปร 299 แบรนด์ ESP นะคะเขาขายเสื้อทุกแบบทั้งชายทั้งหญิงเลยนะคะ ราคาเดียว 299 บาท คือถูกมาก แต่เหมือนเขาจะแบบไม่รวมพวก blazer นะคะ เราแนะนำว่าถ้าสงสัยอะไรก็ inbox ไปสอบถามที่แอดมินเขาดีกว่านะคะ แต่ว่าอันที่ก้อยแบบเล็งแล้วนะคะ ซื้อแน่ๆนะคะ นั่นก็คือผ้าพันคอเขาขายผ้าพันคอทุกแบบราคาเดียว 290 บาท แล้วคือผ้าพันคอของเขาสวยมาก ลายสวยเราเคยจับผ้าของเขานะคะ ผ้าของเขาเป็นผ้าที่แบบลื่นๆอะผ้าดีอะเมาเพลินไปหน่อยแล้วว่าเราควรที่จะออกไปหลั่นลาที่คาเฟ่ถ่ายรูปเล่นกันได้แล้วนะคะ ไปกันดีกว่า แดนถึงแล้วค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ Harrods Tea Room paragon นะคะ เราแบบว่าเลือกที่จะมาคาเฟ่ที่ Harrods เนี่ยเป็นเพราะว่าเราแอบดูหนังแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากมี feel แบบจิบชาอยู่อังกฤษอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็เลยมาที่ Harrods Tea Room มีทั้งหมด 3 สาขานะคะ มีที่ paragon มีที่ เอ็มควอเทีย นะคะ แล้วก็มีที่เซ็นทรัลเอมบ s ซีแต่พอดีว่าที่นี่เนี่ยเขาเพิ่งปรับโฉมใหม่ค่ะ เพิ่งมี grand opening ไปเมื่อวันที่ 5 นะคะ เราก็เลยเลือกที่จะมาถ่ายรูปเล่นกันที่นี่ เป็นคาเฟ่ที่เดินทางมาง่ายมาก นั่งรถไฟฟ้ามาก็ได้ เพราะว่าคาเฟ่เขาอยู่ที่กลางใจเมืองนะ โอเค เราเข้าไปข้างในกันเลยดีกว่า เดี๋ยวสั่งอาหารอร่อยๆมานั่งกินด้วย ตรงนี้นี่เองนะคะที่เขาขายขนมปังนะคะ แล้วก็ขายเค้กให้เราซื้อกลับบ้านเป็นส่วนของ Grab and Go ก็คือซื้อกลับบ้านไปกินที่บ้านนั่นเองค่ะ ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเราแอบเดินผ่านเค้กวันนี้คือแบบน่ากินมากๆนะคะ ทุกคนเราจะพาไปดูเค้กที่เขาทำขายในช่วงคริสต์มาสด้วย นี่เค้กตัวนี้นะคะ เข้ากับเทศกาลคริสต์มาสสุดๆเลย เป็นรูปกล่องของขวัญน่ากินมาก แล้วก็จะมีอีกอันหนึ่งที่แบบว่าเราว่ามันน่ารักมากเลยนะคะ เนี่ยจะเป็นรูปแบบเหมือนเป็นตอไม้เนาะแล้วก็มีเพนกวินอยู่ข้างในน่ารักเฮ้ยมีฟุตเค้กอันนี้ด้วย อันนี้พิเศษมากเลยค่ะทุกคนเขาจะวางขายแค่ปีละครั้งเท่านั้นนะคะ แต่จริงๆแล้วอ่ะคือเขาจะมีขายแบบสไลด์ขายอย่างนี้ตลอดทั้งปีอยู่แล้วนะ แต่เพียงแต่ว่าก้อนแบบเนี้ยก้อนเต็มๆแล้วก็ตกแต่งสวยงามผูกโบเป็นเหมือนเซตของขวัญอันนี้เนี่ยเขาจะวางขายแค่ปีละครั้งเฉพาะช่วงเทศกาลคริสต์มาสถ้าหมดคริสต์มาสไปนี่ก็คือไม่มีวางขายแล้ว เป็นฟุตเค้กที่หลายๆ คนถามถึงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าตอนนี้ใครอยากจะซื้อไปให้ของขวัญใครเนี่ยอันเนี้ยเหมาะมากเลยอร่อยด้วย และตรงนี้นะคะก็จะมีเมนูน้ำหลากหลายนะคะ ถ้าเกิดว่าใครซื้อตรงนี้นะแล้วก็ซื้อกลับบ้านไปเนี่ยจะลด 20% จากราคาปกตินะคะทุกคน กินอะไรดีคะทุกคนเมนูเขาแบบน่ากินทุกเมนูเราแบบตาลายไม่รู้จะกินอะไรเลยนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้นี้เห็นพี่เขาบอกว่ามันมีเซตเมนูพิเศษที่ขายเฉพาะช่วงเทศกาลคริสต์มาสเรารู้สึกว่ามันเป็นเมนูที่แบบคุ้มนะ แต่ว่าเราจำไม่ได้แล้วว่าเขาขายอะไรยังไงนะเดี๋ยวเรียกพี่เขามาถามอีกทีดีกว่าพี่คะ
ก็เซตตัวนี้นะคะ 990 ถือว่าคุ้มมากเลยนะคะ ตัวนี้จะได้อาหารหลาย ๆ อย่างเลยค่ะ อย่างเช่นพวก Spicy Scallop Mash มีสลัดปูนี่ มี Rack of Lamb แล้วก็จะเป็นแซลมอนตัวเนี้ยตัวทำเป็น main course อ่ะ คุณลูกค้าก็เลือกได้เลยระหว่าง 2 อย่างนี้ ก็มีตบท้ายด้วย dessert ค่ะ เป็น Ice Edinburgh ของเรา ซึ่งไม่มีขายในเมนูนะคะ เครื่องดื่มที่ได้ฟรีก็จะมีเป็น signature ของทางร้านเราก็จะเป็น Berry Berry Peach Mango หรือว่า Apple Kiwi ตัวนี้เลือกได้เลยค่ะ
อันนี้อยู่ในราคาที่เท่าไหร่นะคะเซตนี้
ตัวเนี้ย990 ค่ะ บวกบวกนะคะ
990 บวกบวกเราว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรากินเมนูนี้ดีกว่างั้นรับอันนี้ที่นึงค่ะ
ได้เลยค่ะ
ระหว่างนั่งรออาหารก้อยก็ถ่ายรูปเล่นตามมุมต่างๆ ในร้านอาหารเขานะคะ แต่ละมุมเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย เขาจัดบรรยากาศเหมือนร้านอาหารในอังกฤษเลย ได้รูปกลับบ้านเพียบ อาหารมาแล้วน่ากินทั้งนั้นเลย ได้มาเยอะมากเลยค่ะทุกคน 5 เมนูนะคะ อันนี้เป็นเมนูโปรดของก้อยเลย เป็นสลัดปูนิ่มราดซอสแชมเปญมะม่วงนะคะ ส่วนอันนี้เป็นอาหารจานหลักของก้อยเอง เป็นแซลมอนสเต็กนะคะ แล้วก็เขาจะราดมากับซอสสูตรพิเศษของทางแฮรอตเขานะ ตัวนี้เป็นเมนูหอยเชลล์ค่ะ คือก้อยเป็นคนชอบกินหอยมากๆเลยนะคะ เขาบอกว่าอันนี้เป็นหอยเชลล์จากอเมริกา ซึ่งเขาเอามาย่างนะคะ แล้วก็จะราดซอสเกรวี่ที่เขาบอกว่ามันจะแบบมีความแบบเผ็ดร้อนนิดนึงนะคะ ตัวนี้ เสิร์ฟมาพร้อมกับมันบดส่วนตัวนี้เป็นเมนูน้ำที่ก้อยเลือกมานะคะ Very Berry เขาก็จะรวมแบบเบอร์รี่หลาย ๆ ชนิดนะคะ มาเป็นน้ำสูตรพิเศษอันนี้ แล้วก็ด้านบนเนี่ยที่เห็นเป็นลูกกลม ๆ เนี่ยเขาจะเป็นไอซ์บอลที่ทำมาจากชาสูตรพิเศษ เฉพาะของที่แฮรอตเลยเมื่อกี้เราแอบลองชิมแล้วอร่อยอยู่นะ เมนูของหวานค่ะ เขาจะเป็นครัวซองของทางแฮรอตเขานะคะเขาบอกว่ามันเป็นสูตรพิเศษ แล้วก็เสิร์ฟมาพร้อมกับไอติม แล้วก็มีสตรอเบอรี่ราดซอสสตรอเบอรี่ด้วย เป็นไงกันบ้างคะทุกคน ใครดูแล้วหิวตามบ้างไหม อาหารเขาอร่อยนะ ค่อนข้างโอเคมากๆเลยเมื่อกี้เรากินครบเลยนะคะ ตั้งแต่เมนูคาวเมนูหวานยันแบบพวกเครื่องดื่มอะไรพวกเนี้ยเราว่ามันโอเคนะ ถูกปากคนไทยแน่นอน แต่ช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลแบบให้ของขวัญกันนะเป็นช่วงเทศกาลคริสต์มาสที่เราชอบมากๆเลย เราก็เลยอยากมาแวะตรงนี้นะคะ เป็นโซน Harrods Festive Hamper นะคะเขาจะขายของแบบเยอะแยะมากมายนะคะ เข้าไปดูข้างในกันดีกว่าว่ามีอะไรขายบ้าง ทุกคนตรงเนี้ยมันเป็นโซนแบบเซ็ตของขวัญค่ะ เราสามารถ customize เองได้ด้วยนะคะ หรือว่าใครอยากจะซื้อเป็นเซตๆแบบนี้เลยก็ได้นะ ของซื้อเขาเยอะมากเลยนะคะ ที่นี่คือจริงๆแล้วมันครบมากเลยนะ มีทั้งของกินนะคะ มีทั้งขนมเค้กแล้วก็มีทั้งแบบของที่ระลึกต่างๆ มากมาย แต่ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้เสื้อผ้ามากกว่าไปให้เป็นของขวัญคนเนี่ยเราแนะนำเลยนะคะ ผ้าพันคอที่เราแบบแนะนำไปเมื่อก่อนหน้านี้นะ ในเว็บเอซิก้าเขาลดเหลือ 290 ควรตำเป็นอย่างยิ่ง ถ้าใครมีคาเฟ่ที่ไหนน่ารักน่ารักแนะนำอีกเนี่ยก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนี้ได้นะคะ เดี๋ยวไว้เราจะไปตามรอยสำหรับวันนี้นะคะก็อิ่มมากๆแล้วก็ง่วงมากแล้วนะคะ ได้รูปถ่ายเยอะแยะมากเลยนะคะ ขอตัวกลับบ้านไปนอนพักบ้างแล้วกันนะคะ ยังไงก็ขอให้มีความสุขในวันสิ้นปีนะคะทุกคน Happy Christmas ค่ะ บ๊ายบาย